เขาบอกแม่เชนบอกว่าข่าวที่ออกมาบอกว่าหนูกับพ่อของเด็กพาเด็กไปหลบหลีกอะไรก็อย่าพูดว่าหนูเป็นแม่ ผู้กระทำผิดนะคะ หลังจากเรารู้เรื่องเราได้เดินทางกลับมาและนำเด็กไปมอบตัวที่สถานีตำรวจภูธรอรัญเพื่อพาเชนกับพ่อไปปากคำกับตำรวจตั้งแต่ 2 ทุ่มคืนวันที่ 13 ลากยาวถึงตี 3 กว่าๆเราถึงได้กลับตั้งแต่เกิดเรื่องหนูไม่เคยออกมาปกป้องเด็กหรือพยายามช่วยเด็กพ้นผิดไม่มีเลยนะคะเราคุยกับพ่อเด็กมันผิดก็ว่ากันไปตามผิด หลังเชนไปก่อเหตุฆ่าคนตายแล้วเขายังเดินทางไปกับพ่อแม่เวลาอยู่กับพ่อแม่หลังฆ่าคนตาย แม่เชนบอกว่าเชนจะไม่ค่อยพูดเขาเหมือนมีโลกส่วนตัวของเขาเขาเป็นเด็กผู้ชายด้วยอีกอย่างเชนไม่ได้อยู่กับพ่อจะอยู่กับแม่ซะส่วนใหญ่แม่ก็บ่นมีอะไรบ้างเขาไม่มีเพื่อนอยู่วัยเดียวกันเวลาอยู่กับพ่อแม่น้องก็จะนิ่งๆเฉยๆไม่มีออกอาการอะไรมากเราไม่ได้ปกป้องลูกแต่เราไม่รู้ว่าลูกเราไปทำอะไรมาบ้างแต่วันที่เรารู้เรื่องเราก็ให้เขารับผลกรรมกับสิ่งที่ทำเลย บอกว่าไม่ช่วยหนูไม่เคยมีช่วยหรือถ้าใครเห็นว่าพ่อแม่เชนวิ่งเต้นตรงไหนปรึกษาทนายก็ให้เอาหลักฐานตรงนั้นมาโจมตีเลยหนูบอกพ่อเด็กว่าในเมื่อมันทำผิดร้ายแรงขนาดนี้เราไม่ควรช่วยถึงช่วยได้ก็ไม่ช่วยหนูพูดตรงๆว่าการกระทำครั้งนี้เป็นการกระทำของตัวเขาเองก็ให้กระบวนการยุติธรรมและกฎหมายเดินหน้าทำตรงนี้ต่อไปหนูจะไม่เข้าไปยุ่งไปแทรกแซงและพูดตรงๆหนูก็ชาวบ้านธรรมดาพ่อเขาก็ตำรวจยศน้อยๆไม่ได้มี power ขนาดนั้นเหมือนที่สื่อออกมาว่าตำรวจไปจับลุงเปียกมารับผิดแทนเด็ก ที่แท้ลุงเปียกโดนจับเพราะ1 ใน 5เป็นลูกตำรวจหนูเจ็บปวดนะเพราะตรงนั้นไม่เป็นความจริงคนที่โดนโจมตีเป็นแม่อีกทีมันเป็นลูกตำรวจแต่ข้อเท็จจริงหนูรู้อยู่คนเดียวสังคมก็ไม่มีโอกาสได้มารับฟังหนูเองก็อัดอั้นหนูอยากจะพูดถึงตำรวจเหมือนกันค่ะอยากตำหนิการทำงานอยากต่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถ้ามีคดีพบศพแล้วสืบไปว่าเด็ก5 คนได้ทำการตรงนี้และจับกุมเด็กไปตรงนี้ รุนแรงแต่หนูจะไม่โดนโจมตีหนักขนาดนี้ถ้าหากตำรวจไม่จับผิดคนพอจับผิดคนข่าวออกไปบอกว่าจับแพะมีแพะรับบาปถามว่าเขาจะทำแบบนั้นให้หนูเพื่ออะไรไอ้เชนไม่ใช่ลูกเจ้าสัวไม่ใช่ลูกคนรวยถึงรวยขนาดไหนก็ไม่รู้จะเคลียร์ได้ขนาดนั้นเหรอ หนูเองอยากถามตำรวจหรือนายทุกคน เขามีอนาคตไกลเขาเอาตำแหน่งหน้าที่มายอมเสี่ยงเพื่อไอ้เชนคนเดียวเหรอ หนูอยากจะถามเหมือนกันแต่พอข่าวออกมาแบบนี้คนโดนต่อว่าคือพ่อแม่ไอ้เชนแล้วก็รามไปถึงพ่อแม่พี่น้องยาย ขุดรูปออกมาหมดเลยซึ่งไม่เกี่ยวกับคดีหนูก็โดนโจมตีหนักก็อยากขอพื้นที่เล็กๆสื่อตรงนี้ช่วยไขกระจ่างให้หนูหน่อย การที่ไปจับลุงเปียก ไม่ได้ดีต่อตัวเชนเลยไม่ได้ดีต่อตัวเด็กทั้ง5 คนมันทำให้ยิ่งยุ่งไปอีก ตอนนี้หนูไม่มีทางจะเดินแล้วค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็โดนผลกระทบไปหมดเลย แม่ของเชนนะเด็กที่ว่าฆ่าป้าบัวผันนะ ว่าหนูไม่รู้การทำงานของตำรวจหรอกว่าขั้นตอนการทำงานเขาเป็นยังไง เราอาจโดนโจมตีระดับหนึ่งเป็นเรื่องรุนแรงแต่จะไม่หนักขนาดนี้ถ้าไม่เป็นการจับผิดตัว ลุงเปียกไปรับสารภาพทำไมก็ไม่เข้าใจ บอกหนูไม่ทราบตรงนั้นไงคะเราเองก็เสียหายจากตรงนี้เหมือนกันไม่ได้เป็นการดีเลยที่ไปจับลุงเปียก ตอนนี้ไม่ได้คุยกันว่าแกจะยังไงกับการทำงานต่างคนต่างเครียดมากหนูเองก็เครียด 3-4 วันนี้เครียดการดำเนินคดีของเจ้าเชนก็ส่งเอกสารเกี่ยวกับสถานพินิจก็ทำหน้าที่ต่างกันพ่อเชนจะไปสอบที่จังหวัดหัวหน้าเขาคงมาสอบแค่แท้จริงนะ แม่เชนตอบว่ามุมหนูว่าคิดว่ามันไม่มีใครมาจับแพะเพื่อช่วยลูกเพื่อนร่วมงาน นางบอกว่านางไม่กล้าพูดการันตีอะไรลูกเลยหนูพูดอะไรออกไปก็ไม่เป็นผลดีกับตัวหนูหรือตัวเจ้าเชนเองเราการันตีไม่ได้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีเองทำผิดร้ายแรงมากก็รับกรรมสิ่งที่ทำไป แม่มาส่งได้เท่านี้แล้วในนั้นเขามีเรียนมีกีฬามีอะไรหนูทำไปถ้าวันหนึ่งได้ออกมาแล้วกลับตัวกลับใจคิดได้พ่อแม่ก็คือพ่อแม่ลูกก็คือลูกถ้าวันหนึ่งคิดได้เราก็ต้องให้อภัยลูกและอยากให้เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ถ้าเขาออกมาแล้วเป็นภาระของสังคมในอายุที่เขาเองพอติดคุกผู้ใหญ่ได้หนูก็พร้อมปล่อยเขารับชะตากรรมไป เราไม่เคยสปอยลูกจนหลงผิดแต่เราก็ไม่อยากโทษเพื่อนๆแต่ 80% มันมีส่วนในการเลือกคบเพื่อน แม่เชนบอกว่าสุดท้ายอยากกราบขอโทษสังคมพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศขอโทษจากใจ ขอโทษพี่น้องชาวอรัญกับสิ่งที่เกิดขึ้นขอโทษและน้อมรับผิด ไม่เคยออกมาพูดว่าลูกฉันเป็นคนดีไม่เคยพูดและปกป้องค่ะ หนูบ่นเจ้าเชนเยอะเหมือนกันค่ะ แม่เชนบอกตั้งแต่เกิดเรื่องหนูไม่เคยให้สัมภาษณ์และตอบสื่อไหนเลยตรงนี้ที่แรกโหนกระแสนะคะก็ไม่รู้เราจะพูดอะไรอีกกลัวพูดไปแล้วเสียกับเราเอง และแม่เชนก็บอกว่าค่ะ กราบขอโทษขอขมาญาติป้ากบด้วย อ้าว ก็อย่าไปด่าพ่อแม่เขาเลย นะ แล้วก็มันคงไม่ใช่หรอกที่บอกว่า ตำรวจไปจับตะเปียกตะเปียกมีส่วนผิด มันเมามันขี้เมา มันเป็นแอลกอฮอลิซึมมันแดกเหล้าขาวทั้งวันเป็นพวกเล่ร่อนจรจัดพูดจาไม่รู้เรื่องไม่อยู่กับร่องกับรอย เราเสร็จแล้วก็เสือกไปยอมรับจะบอกว่าตำรวจทรมานเขาก็ไม่ได้ทรมานก็ทรมานที่ไหนหรอก เขาไม่ได้ทรมานเขาก็แค่เอาถุงดำแบบพับพับพับแล้วใส่หัวเขาไม่ได้ล่ามโซ่อะไรเพราะว่าต้องไปดูไทยรัฐทีวีเปิดปากกับภาคภูมิเขาไม่ได้โกหกใส่ร้ายตำรวจเปิดปากกับภาคภูมิไทยรัฐทีวีนักข่าวเขาไปสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์ลุงเปียก ลุงเปียกก็บอกว่าไม่จริงที่บอกว่าข่าวไปบอกว่าโดนล้อมซ่อโดนซ้อมมาไม่จริงเขาแค่เอาถุงดำพับๆเป็นหมวกมาใส่ให้ แล้วก็เปิดแอร์ให้ถอดเสื้อแค่นั้นเองเขาไม่ได้ทรมานทำร้ายแล้วไม่มีใครทำอะไรเลย มีแต่คนขาพิการคนเดียว เพราะนั้นเป็นนายด่า ก็รู้สึกตำรวจเขาก็กำลังสอบปากคำอยู่นะ ว่าผิดหรือเปล่าผิดก็จะไล่ออกเพราะว่าไม่มีหน้าที่อยู่ฝ่ายธุรการแล้วมาสืบทำไม แต่จะบอกว่าไปบังคับลุงเขาเพื่อที่จะมาช่วยพ่อของเชนอะไรคงไม่ใช่เรื่องจริงหรอกเพราะว่าพ่อของเชนเขาเป็นตำรวจแค่ยศร้อยตำรวจตรี ไม่ได้ยศใหญ่โตใครจะมาช่วยใครจะเอาตำแหน่งเอามาเสี่ยงมาช่วย แม่ของเชนเขาก็พูดถูกนะเลี้ยงลูกอ่ะมันอยู่ที่บ้านมันเรียบร้อยอยู่ข้างนอกมันไม่รู้ไง มันไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงไง ใช่ไหมเลี้ยงลูกอ่ะมันได้แต่ตัว พอมันโตขึ้นมันจะมีโลกส่วนตัวของมันมันไม่ฟังเรามันจะมีเพื่อนของมันมันจะไม่ฟังพ่อแม่เลยเพราะเรามีลูกผู้ชายมาก่อนสองคนเนี่ย เพราะนั้นก็ต้องอย่าไปแบบสังคมไงสังคมก็เกี้ยวกาดสื่อหลายๆสื่อก็แบบว่าต้องแย่งกันเอาเรตติ้งเนาะต้องเอาเรตติ้งเพราะว่าถ้าด่าตำรวจอะเรตติ้งมันดีอยู่แล้วไง ด่าตำรวจแต่ว่า คดีเนี้ยลุงเปี๊ยกไม่ได้เป็นอะไรเลยมันเสือกไปรับสารภาพเองมันทำให้ซวยไง ถ้าลุงเปี๊ยกไม่รับสารภาพตำรวจเขาก็ต้องไปหากล้องวงจรปิด ใช่ไหมไอ้ลุงเปี๊ยกมาเสือกรับสารภาพ เสือกรับสารภาพเองไงพอเสือกรับสารภาพตำรวจเขาก็บอกอ่ะก็รีบสรุปสำนวนส่งฝากขังเพราะว่าตำรวจอ่ะกฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย ตำรวจมีอำนาจหน้าที่ควบคุมตัวไม่เกิน48 ชั่วโมง2 วันไง เขาก็เลยบอกอ่ะในเมื่อลุงรับสารภาพก็รีบสรุปแล้วก็ไปส่งฝากขังไง พอตอนนี้พอตอนหลังเนี่ยมันมีคลิปออกมาจากกล้องวงจรปิดว่าเป็นเด็กวัยรุ่นไม่ใช่ลุงเปียกทีนี้ก็ซวย ตอนนี้ไอ้จะทำเรื่องไปถอนนะมันไม่ได้มันนาทีเดียวเสร็จโทรไปสั่งศาลมันทำไม่ได้มันต้องทำคำร้องเป็นไปตามกระบวนการของศาลไง นี่บิ๊กต่อน้อมรับความผิดพลาดคดีป้าบัวผันขอโทษประชาชนบิ๊กโจ๊กเพราะเหนื่อยใจพฤติกรรมตำรวจนอกแถวปกปิดบังคับลุงเปียกรับสารภาพเรียกร้องผู้บังคับบัญชาระดับภาคทบทวนตัวเอง